จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็น ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะปลายปลายเดือนแล้วนะฮะ อันนี้คือช่องช่องทางติดต่อร้านเนาะ ไลน์ ไอ ดี S บี บี ขีด ยู บี โอ เอ็น อันนี้ก็เป็นช่อง YouTube ของร้านนะครับ ไม่ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆ ตั้งนานนะครับไม่ค่อยได้ได้ทำคลิปเลยช่วงหลังๆมานี่เนาะ ก็เนื่องด้วยมัน ไม่มีปืนใหม่เข้ามา นานแล้ว <laughs> หนึ่งไม่มีปืนใหม่ด้วยสอง ติดธุระด้วยนั่นแหละนะครับ ก็ทำทำแต่คลิป short พักหลังนี่ผมก็ยิงทดสอบ ลงคลิป short ก็ทุกวันนั่นแหละครับ ก็หลังจากนั้นก็ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ พอดีวันนี้มีมีเคสลูกค้า ลูกค้าของร้านนี่แหละส่งปืนลูกโม่ มาเปลี่ยนตัวดับเบิลเหล็กนะครับ ก็เลยเลยจะทำให้ดู ทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อเป็นแนวทางได้ทำเองที่บ้านเนาะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่ง ไอ้ตรงใส่ตัวนี่แหละ มันจะยากหน่อยผมอาจจะตัดต่อส่วนนั้นไป นะ <laughs> ครับก็ ก็จะบอกเทคนิคนั่นแหละว่ามันมันก็ทำ ใส่ในลักษณะนี้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นลูกโม่ blank gun ลูกโม่อีโค ไวเปอร์ขนาดลำกล้อง สี่จุดห้า นิ้วนะครับซึ่งสีนี้ที่ร้านก็หมดแล้วล่ะ นะครับ สังเกตแกนด้านในนะปืนเคลียร์ไม่มีกระสุนนะครับ นี่เนาะ อย่างที่เพื่อนๆถ้าคือ ถ้าคนที่ชอบจะสนใจศึกษานะครับ blank gun ลูกโม่เนาะ ตัวนี้ ข้อเสียก็อย่างที่บอกอตัวดับเบิลมันไม่ใช่เหล็กนะครับมันมันหักง่าย ใช้ไปสักพักหนึ่งเวลายิงแห้งบ่อยๆนี่ มันก็จะหักได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหล็กมันไม่ค่อยแข็งแรงในส่วนนั้นนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหักเลยนะครับก็ยิงไป เติบหนึ่งนั่นแหละ <laughs> เติบหนึ่ง <laughs> ยิงไปสักพักหนึ่งนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้หักนะของลูกค้าไม่ได้หัก แต่ที่ส่งมาก็คือสปริงข้างในหลุดทำให้ยิงยิงแล้วโม่ไม่หมุนผมก็เปิดออกเคลียร์แก้ไขให้นะครับ ทีนี้ลูกค้าว่าท่านไหนๆก็ได้ส่งมาแล้ว <laughs> คือว่าจะส่งกลับนั่นแหละเพราะว่าแก้ไขสำเร็จแล้วเนาะลูกค้าก็ บอกว่า ไหนๆก็ส่งมาแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เลย ดีกว่ามันจะได้ไม่ได้ส่งกลับไปกลับมาหลายเที่ยวนะครับ ตัวนี้ร้านร้านสั่งลงกลึงทำนะเป็นตัวดับเบิลเหล็กนะครับ เหล็ก นี่เหล็กโดดติดนะครับโอ้ติดติดแน่นเลย <laughs> นี่นะครับ ก็เลยจะได้มาทำคลิป เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองวันนี้นะครับ นี่เนาะ ซิงเอา ขออภัย ขยับ ขากล้องให้มันเข้าที่ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็คือ นี่ครับ เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ อันนี้ผมใช้งานมา สามสี่ เคสแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ทิ้งนะมันก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ไขควง แค่นั้นเองอันนี้ผมใช้แบบไฟฟ้า เพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกโม่นี่เมื่อก่อนผมมืดเลยนะผม คือผมไม่ใช่ช่างอย่างที่ เคยแจ้งไปเนาะ ผมไม่ใช่ช่างเวลา ส่วนมากเวลาลื้อแล้วก็จะประกอบไม่ได้ก็ทิ้งไป <laughs> ทิ้งไปหลายกระบอกนะฮะ ก็ มันลื้อบ่อยๆมันก็ชินเองนะครับ ลื้อบ่อยๆเวลาช่างเขาทำผมก็ไปแอบดูไปดูดูของเขานะครับเขาทำยังไงทำยังไงวะ อย่างนี้เพราะว่าบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้ไข เองจะดีกว่านะครับมัน ถ้าส่งช่างมันก็รอนานอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค อันดับแรก ไขควงแฉกนะครับเปิดประกับออกประกับนี้เราเปิดแค่ฝั่งเดียวก็พอครับ เอาอันนี้หมุนเข้า <laughs> หมุนออกนะครับ นี่เนาะมองถนัดไหมเนาะ อ่า เดี๋ยวนะหมุนแน่นไป เอาเจ๋งแล้ว ข้างใน โอเค แนะนำเวลาเพื่อนๆรื้อนะครับ ให้ รื้อในห้องที่ปิด นี่ผมเคย <laughs> ลูกโม่อันนี้ห้องปิดห้องเก็บเสียงผมนะ ผมเคยรื้อ ด้านนอกแล้ว หาชิ้นส่วนอยู่สามวัน <laughs> ข้างนอกรกมากนะครับ ชิ้นส่วนหาอยู่สามวันนะครับคืออันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ทำในห้องปิดดีกว่าถ้าไม่มีห้องปิดก็หาอะไรหาลัง ลังสี่เหลี่ยมมาครอบไว้เลยนะครับครอบปิดไว้เลย จะดีที่สุดนะครับ แนะนำ ทีนี้ก็ง้างนกนี่นะครับตรง ตรง สปริงเนี่ยนี่เห็นไหมครับ มันจะมีรูเล็กๆให้เราเอา คลิปหนีบกระดาษเสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็เหนี่ยวไก เหนี่ยวไกแล้วก็ยก ยกดึงออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าหลุด ถ้าหลุดนี่โอ้โหลำบากนะครับใส่ยากนะ เสร็จแล้วก็ ไขควงแฉกเหมือนเดิมครับ คลายออก คลายน็อตสี่ตัว เทคนิคผม ถ้าไม่มีถาดผมก็จะใส่อันนี้นะ นี่ประกาศมันจะเป็นร่องของมันของร่องเล็กๆพอดีนะครับ น็อตจะได้ไม่หายไม่กลิ้งหายนะครับนี่ ใส่เข้าไป ปึ๊บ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 มา นี่ ใส่เข้าไป ถ้าเป็นปืนจริงจะเคาะป้อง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 นะมันจะมีเทคนิคของเขาด้ามยางเคาะแต่อันนี้เราค่อยๆงัดขึ้นได้ครับ อ่างัดขึ้นจะมีชิ้นส่วนเล็กๆอ่าขู <laughs> ล่วงออกมาแบบน่าตกใจนะครับ ก็ไม่เป็นไร นี่อันนี้คือ ขาเขี่ยโม่นะครับ ก็แยกไว้ นี่ ตัวนี้ก็ ระวังนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องง้างนกน่ะเห็นไหมครับ นี่ถ้าไม่ได้ทำในห้องปิด ผมก็ลืมแค่ออกให้เพื่อนๆดู เก็บชิ้นส่วนแป๊บ คือถ้าไม่ได้ทำในห้องปิด มันก็จะหายนะครับ หายก็หาทีนี้หาหลายๆ <laughs> หากันนานนะครับ โอเค เมื่อกี้ที่ล่วงไปมันก็มีอยู่ มีขาแล้วก็สปริงครับมันจะอยู่ในส่วนนี้ตรงนี้ก็ระวัง อ่า อันนี้มันจะอยู่ใน ตรงนี้ นี่ นะครับสปริงก็มีอยู่ด้านใน เก็บไว้ดีๆทีนี้ อันนี้มันยังไม่หักนะ นี่นะครับแล้วก็ง้างนกออกมานิดนึง แล้วขยับ ขยับนี่มันก็จะหลุด ทีนี้เราก็เลื่อนออก เดี๋ยวนะผมหาผ้า เลื่อน นี่มันจะขยับได้ไหมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างมันก็จะหลุดเอามือบังไว้ด้วยนะ มันมีสปริง นี่ครับ นี่ละ ตัวนี้แหละมันใส่ยาก <laughs> นี่ครับ จะเป็นสปริง อันนี้คือ ของเดิมโรงงาน ไม่ใช่เหล็กนะครับนี่มันแม่เหล็กดูดไม่ติด เนาะเวลาอันนี้มันก็จะหักหักตรงนี้ นะมันเป็นคล้ายๆตะกั่วพวกซิงค์อันลอยอันเลย นี่ฮะ เท่าที่เจอปัญหามาก็มีแค่ชิ้นเดียวนี่แหละส่วนตัวนี้เป็นของร้านนะเป็นเหล็ก นี่ครับก็ใส่เข้าไปเลย เวลาใส่ก็ นี่เราก็ ใส่ดันจาก เนี่ยด้านนี้ดันเข้าไป มันก็จะปึ๊บเข้าอย่างนี้ นะครับมันจะขยับได้นิดนึง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละตรง ตอน ใส่เข้าไปพร้อมกับสปริงเนี่ย แรกๆนี่ผมทำอยู่ นานอ่ะหลายวัน ตอนนี้ก็ ยังไม่มีเทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆดูง่ายๆเนาะ เนี่ย มันจะต้องกดสปริงแล้วก็ดัน มืออาจจะบังนะครับ มืออาจจะบังแล้วก็ มองไม่เห็น นี่ เราจะต้องกดอันนี้มันลงเข้าไปแล้วก็ดันดันตัวนี้เข้ามา แป๊บหนึ่งผม เอาไขควงแป๊บ อ่ะ นี่ครับ ต้องใช้ไขควงกดให้มันยุบลงไปแล้วก็ดัน ดันอันนี้เข้ามา ซึ่ง ยากอยู่นะ นี่ ดันเข้ามาแล้ว ระวังให้ดีครับมัน มันดีดหายเนี่ย <laughs> ผมหาอยู่หลายวันนะ ถ้ามันขยับได้ก็โอเค ถึงบอกให้เพื่อนๆมาทำใน ในห้องปิดหรือ ถ้าจะทำก็ทำในกล่อง หาอะไรปิดดีๆไม่งั้น ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย สปริงเล็กๆตรงนี้เนี่ย มันจะกระเด็นหาย กระเด็นหายก็เอาเรื่องเลยครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ประกอบกับก็ ทวนวิธีเดิมครับไม่ยาก หรือเปล่า อันนี้นะ ใช่แล้ว ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวตีนผีเขาเรียกถ้าเป็นภาษาปืนเนาะ เขาเรียกตีนผีนะครับ มันจะเป็นตัวตัวล็อกโม่ ใส่ตีนผีเข้าไป ใส่สปริงเข้าไปตรงร่อง มองชัดหรือเปล่า ปึ๊บแล้วก็หา อะไร ดันเข้าไป ขยับ ลูกโม่นี่จะ ระวังด้วยนะครับนี่ อันนี้ถ้าขยับปิ้งมันก็ดีดออกไปอีกนะครับระวังด้วยนะ ลูกโม่ชิ้นส่วนจะเยอะ จะเยอะกว่า ออโต้นะทีนี้เทคนิค ตัวนี้จะเป็นตัวดัน ดันขาเขี่ยโม่ นี่มันจะดันด้านหลังเนาะ อันนี้มันจะเป็น ดันด้านหลังอย่างนี้ เวลาประกอบก็ใส่เข้าไปด้านในจะมีสปริง ใส่เข้าไป เอานิ้วกด กด กดดีๆแข็งเหมือนกันนะตรงนี้ กดไม่ดีดีดผมเคยดีดมาแล้ว <laughs> กดลงแล้วก็หาเข็มมาเสียบตรงรูนี้ นี่ก็ใช้อันนี้ได้เลย เสียบปึ๊บอ่ามันก็จะอยู่ เห็นไหมครับมันก็จะล็อกอยู่ ทีนี้ เราก็วางเลย เนี่ยมันจะมีรูใส่ตรงไกนะครับ ขาดันโม่ นี่นะครับมองเพื่อนมองออกไหมครับ แล้วก็ ใส่ ครอบเข้าไปนะ เสร็จแล้วก็เราก็ดึงออกมันจะได้ยินเสียงติ๊ก โอเค แล้วก็ ประกอบเลย ใส่น็อตเข้าไป ถามว่ายากไหมทำบ่อยๆก็ไม่ยากครับ ทำทีแรกก็ นั่นแหละหาอยู่สามวันหาน็อต <laughs> นะ ก็ยิงสบายใจครับอันนี้ก็ทันปีใหม่ ลูกค้าก็ ยิงเล่นปีใหม่ได้นะครับยิง อย่าให้รบกวนเพื่อนบ้านล่ะ ไม่ใช่ว่าฟาดอยู่กลางถนนโป้งโป้งโป้งเขาเข้าใจผิดนึกว่าปืนจริงซวยไปอีกนะ <laughs> โอเค เรียบร้อย โม่หมุน ง้างนก ครับ โอเคเรียบร้อยครับการเปลี่ยน ตัว ดับเบิล ก็ มีเท่านี้ เอา น็อต ถามว่ายากไหม ยาก <laughs> ทำยากแต่ก็ทำได้ครับนี่ สบายใจ เวลายิงก็ไม่ต้องกลัวมันหักถ้ายิงแห้ง บ่อยๆอย่างนี้ก็ ถามว่าดีไหมไม่ดีกับตัวปืนนะ ถึงจะเป็นปืนจริงก็ตามนะครับ เป็นไปได้ก็อย่ายิงแห้งดีกว่านะครับถ้าจะยิงถ้ามันง้างนกแล้วก็ลดนกเอาแบบนี้ นะครับวันนี้ก็มี คลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดอะไรก็กดแต่อย่ากดสองครั้งนะครับ <laughs> หยอกหยอก คลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณที่รับชมครับผม